แฟนหลัง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับกองถ่าย
ตั้งแต่เจ้าย่างจากไป
เอ็มวีเพลง สู้เก่านะคะพี่น้องเนาะ
บ่มีมือใดที่อ้ายยับใจหนี้จาก
วันนี้มาถ่ายซิงค์นะคะของ
ฮักเฮา
พี่โจยมนิลแล้วก็น้องเวียงนฤมลนะคะเป็นลายซิงค์นะคะ
สู้เก่า แฟ นอาย
อันนี้กำลังถ่ายทำ
ที่เฝ้าหอบใจไว้คงคืนเตา
ซิงค์เดี่ยวของน้องเวียงค่ะ เดี๋ยว
เถียงนาน้อย
ก็จะน่าจะมีเข้าคู่นะคะกับพี่โจด้วยค่ะ
มองเก่ายังท่าเจ้าคืนมา
สู้
เราสู้ฝนกันมากนะคะวันนี้
ตั้งแต่น้องย่างจากไป บ่มีมื้อใด ได้เย็นได้สุมใจเล
กองถ่ายน้ำเพชรนะคะ
ยอ้ายจ้า
นี่เราอยู่ที่บ้านพัก
สู้ เก่า
สาวน้อยนะคะ
แฟนน้องถ้าพอมีปองให้อ้ายคืนมา ก็อยากขอดินขอฟ้าให้เพิ่นเมตตา
คอสตูมนะคะวันนี้
ให้เฮากลับมาหา
สร้างแต่งหน้านะจ๊ะ
กัน
พร้อมมาก
อยู่เด้อ สู้ สู้เก่าแฟนหลัง ตั้งแต่น้องย่างจากไป บ่มีมื้อใด ได้เย็นได้สุมใจเลยอ้ายจ้า สู้เก่าแฟนน้องถ้าพอมีปองให้อ้ายคืนมา ก็อยากขอดินขอฟ้าให้เพิ่นเมตตา ให้เฮากลับมาหา กัน อยู่เด้อสู้ เก่า
ไม่รู้ท่อนนึกว่าผู้หญิงร้อง
มามามันจะเป็นลังอันลังโซโล่
อ่ามาโอเค
ลังโซโล่จะเป็นท่อนพี่
ต่อเลยครับก็โอเคครับ acting นะครับ ไปแล้วนะครับ
ก้มหน้าลงนิดนึงเออประมาณนี้พี่
พี่โจไม่สั่นมือนะครับพี่
สู้เก่าแฟนหลัง ตั้งแต่เจ้าย่างจากไปบ่มีมือใดที่อ้ายยับใจหนี้จากฮักเฮา สู้เก่าแฟนอายที่เฝ้าหอบใจไว้คงคืนตาว เถียงนาน้อยมองเก่ายังท่าเจ้าคืนมา
สู้เก่าแฟนหลัง ตั้งแต่น้องย่างจากไป บ่มีมื้อใด ได้เย็นได้สุมใจเล ยอายจ้า สู้เก่าแฟนน้องถ้าพอมีปองให้อายคืนมา ก็อยากขอดินขอฟ้าให้เพิ่นเมตตา ให้เฮากลับมาหา กัน อยู่เด้อสู่ เก่า
เถียงนาน้อยหม่องเก่ายังท่าจอบเฮา
สู่เก่าแฟน หลัง
มันแน่ใจ
โอเคเล่น flare กลางเลยเล่
สู่เก่าแฟน
มันไม่ได้ยิน
ตั้งแต่น้อง
เล่นเล่นเฟรมกลางเลยเด้อ
โอเคกลับมาที่
กลับมาที่เฟรมกลาง
ได้เย็นได้สุขใจเลย
มันเข้าใจว่าเฟรมกลาง
flare flare กลางโอเคกลับมาที่ไฟดวงกลางครับเล่
แฟนน้องถ้าพอมีปองให้อายคืนมา ก็อยากขอดิน
กระบอกมาเลยจ้า
ให้เพิ่นเมตตา
รอต้มอ่ะ
โอเค
รอต้ม
กัน อยู่เด้อสู่ เก่า
ดีครับ เอ่อถอย แนนไลท์หน่อย
ตอนนี้พี่โจแบบแอบแอบร้องท่อนน้องเวียง
อาจารย์เบิ้งครับเบิ้งครับ
ต้องดูกล้องบ่อยๆไหมอะไรยังไงไหม
เล่นกับกล้องเลยครับ
เน้นเล่นกับกล้อง
เน้นเน้นลองใช้กล้อง
อันนี้เออเราจะบอกความรู้สึกผ่านอันนี้เลย
ครับโอเคครับ
แป๊บนึงนะเออใต้ตา
ฉันจะสูดแล้วนะ
นะคะ
ฉันจะสูดแล้วนะนัดเลิกเที่ยงคืนเหรอ ทำไมเมื่อกี้น้องผิดนะก็เลยลบออกนะทุกคนลบออก
จ้ายูทูบเบอร์เนาะ
ทำไมจ้า
จ้ายูทูบเบอร์เนาะ
เส้นที่สิบค่ะยูทูบเบอร์ค่ะทุกคนสวัสดี ยาย
ยูทูบเบอร์มาก
ฉันเป็นฉันเป็นยูทูบเบอร์สาวฉันบอกไปเลยระหว่างที่ฉันถ่ายฉันก็เมาส์มอยไปเรื่อย
นะ
วันนี้สวยมากจริงๆพี่
แต่เช้าเลยใช่ไหม
น้อยกว่าฉันนิด สู่เก่า
ติดตามนะคะสู่เกาจ้า
เราไม่กูร้อง
บ่มีมือใด ได้เย็นได้สุขใจเลยอายจ้า
เล่นมือสูงๆนะครับ
สู่ เก่าแฟนน้องถ้าพอมีปองให้อายคืนมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดสลับกัน
ก็อยากขอดินขอฟ้าให้เพิ่นเมตตา ให้เฮากลับมาหา กัน อยู่เด้อสู่เก่า
ดีครับ
เพียงนาน้อยมองเก่ายังท่าจอบเฮา สู่เก่าแฟน หลัง
ดีครับ ถ้าจบเหมือนเดิมนะครับ น้องเวียงมองกล้องก็ได้ น้องเวียงมองกล้องก็ได้ครับ พี่โจค้างไว้ครับครับ สวยครับสลับเป็นหน้าพี่โจ
วันนี้ยูทูบเบอร์เยอะมากนะคะ
กำลังเก็บ ซีนที่สำคัญนะครับ
เข้าคู่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
สู้เก้าฝากได้ด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะเพลงสู้เก้าค่ะกับของบอสโจนะคะแล้วก็เรื่องนี้ค่ะฝากพี่น้องที่ตามไม่ไว้เลย
ทำอะไรจ๊ะ
บอกน้ำเพชร
อ๋อ บอกว่า
ว่า ให้เพลงนี้ร้อยล้าน ก็จะซื้อแป้งให้น้ำเพชรแล้วก็แบบไปบอกหวยด้วย ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวทำทรงผมให้ใหม่นะ
เดี๋ยวซื้อผมให้ใหม่
เพลงให้
ให้ช่างมาทำผมให้ใหม่ โอเคปะ
อันนี้ย้อนแสงนะครับ
ไปดับแล้ว
น้ำเพชรโดนกันซีนแล้ว โดนปิดไฟ
เหลือน้องเวียงเสร็จแล้วครับเหลือแต่พี่โจ
เอาไข่คือว่ามีช่วงแรกๆ เอาท่อนแรกไข่คือว่า
ก็มีก็จะเปลี่ยนเสื้อ เขาจะเป็นจัดอีกแบบนึง
มีการบนบานศาลกล่าวน้ำเพชรแล้วนะคะ
โล featuring เราจะเป็นตรงนี้ครับ
อันนี้ไงก็พี่ไปเปลี่ยนเสื้อเลยตรงนี้
เดี๋ยวผม
อันนี้น่ะเป็นชุดคู่
อ๋อ เอาชุดเดียว
เออชุดเดียวน่ะคือชุด
กระซิบกระซิบ
แม่แม่
เต็มที่นะครับก็ดีใจว่าได้ได้
ยายนั่งคุยมา
สมหมายทำงาน
ว่า
ครับผมโอเค
เมย์ถ้าจะบอกว่าเรื่องงานยาย
มีเรื่องงาน
เอาโอเคโอเค
ทำไม
สิบกระสันเขาได้งาน
ไม่เอาไม่เอาหวยก็ได้
มึงนะนะอ้าวเหรอเหรอเหรอนะเวียง
โอเคไหมจ๊ะ
ร้อยล้านร้อยล้าน
เลิศ
เดี๋ยวทำผมให้ โอเคไหมวินั่งยิ้มว่ะ
เหมือนขนมนะนะ
นั่งมักเจ้าตะเกียบจัน
อีหลี
กระพริบตา ชอบพี่เวียงกระพริบตา
กระพริบ
อย่านะ
ไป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 
ถ้านางเพชรกับพริบตาฉันจะเลิก
ลงทงเลยได้นี่
ฉันจะเลิกเลี้ยงฉันจะเอานางไว้
เหนื่อยแค่ไหนก็ขอวิ่ง
หยอกนะลูก
วันนั้นคือไปกินชาบูนางอ่ะงะงะหัวอย่างเงี้ย
โอ้ย
แล้วอีหลีพนักงานน่ะแลนมาบอกอุ้ยน้องมัน ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงไง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ เราน้องพี่น้องอ่ะหันหน้ามาหาหนูสองรอบแล้วน้องก็หันกลับไปอย่างนี้เมย์ น้องน่ะสองสามคนน่ะยังมาบอกพี่คะน้องอ่ะหันหน้ามาหาหนูจะ เอาน้องเออเอออ่ะเป็นเรื่องปกติได้ปล่อยเขากลับมาจะเป็นเรื่องปกติ
น้องเพชรหนูอย่าไปทำอย่างนั้นลูก
หนูก็เลยใช่หนูก็เป็นหนูหนูก็กลัวเหมือนกันหนูบอกว่าหนูก็กลัว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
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 จะอันนี้
แม่ซื้อให้เหรอ
แบมไพลิน
เดี๋ยว
ร้อยล้านเวียงเวียงนฤมลซื้อให้ใหม่
นั่งแบบไม่ลิ้นนั่งเสร็จบอกบอกว่าอะไรนะติดมาแรงจะซื้ออันนู้นอันนี้ให้
กี่บาทนี่กี่บาทนี่
ไม่อันนี้คือรวมรวมกันคือ อันนี้ห้าสิบสตางค์อันนี้ก็ห้าสิบสตางค์
วิถ้าเวียงนฤมลได้หนึ่งร้อยล้านวิวนะ
รวมกันเหรอนะเวียงได้แล้วมั้ง
ไม่รวมได้ไหม
รวมทุกคลิปเหรอนะเวียง
อ๋อ ไม่เอาเพลงเดียวเพลงใดก็ได้เด้อ
อืม
ซื้อให้อีกเลย
เก็บเลยครับ
โอเคไหม
แบบว่า
คือจังนั่งหูใจอยู่นี่
จังนั่งรู้เรื่องจะนั่งบักเมาม้อยนั่งแบบ โอ้โหอยากจะเมาม้อย
เนี่ยมันขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวนอนบ่
ได้นอนอยู่ย้ายแต่โดนหนุนแค่นั่งสิมาเดี๋ยวนั้นนั่งสิเบ้า
อ่าเมากันแล้วจ้าตอนนี้
แม่แม่จะถูกหวยนะ
อ่ะ
ลอตเตอรี่นะแม่นะ
มูนะ
ลอตเตอรี่ตัวไหนก็เลขท้ายสุดสิงเอ้าก็ไม่มีอีกตัวเหรอ ก็ไม่รู้หรอก ก็ก็เลขท้ายสุดสิงในลอตเตอรี่คอยน่ะไปซื้อในแอปเป๋าตังค์คอยก็ลุกปึ๊กค่ะไปซื้อในแอปเป๋าตังค์ปึ๊บ
อ่ะ ถ่ายยังไม่เสร็จนะคะทุกคนตอนนี้
มันบอกให้คอยว่าคอยกระถือกอยู่
จะดูมีอะไร
ถ่ายยังไม่เสร็จจ้ะ ถ่ายยังไม่เสร็จนะจ๊ะ
จะซื้อหวยรัฐบาล
อ่าๆถ่ายยังไม่เสร็จนะจ๊ะ
ซื้อหวยรัฐบาลนะโอ๊ย มันเป็นแต่ซังเราก็เป็นยาก